Find a family portrait from a shipwreck เราจะต้องไปหารูปถ่ายครอบครัวจากจุดที่เรือล่ม จุดที่เรือล่มเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ทางด้านขวาล่างของ map นะคะ เวลาที่เราบินมาใกล้ๆ เราก็จะเห็นว่ามันมีเหมือนซากเรือจอดอยู่แถวนี้ รูป portrait ที่เราจะต้องตามหามันก็จะอยู่ด้านล่างนี้แหละค่ะ ถ้าเกิดว่ามาใกล้ๆแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็อยู่ตรง zipline พอดีก็ให้กดเข้า zipline แล้วก็กดออกเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาบินนะคะ พอเวลาที่กดเข้า zipline แล้วก็กดออกมาเนี่ยมันจะไม่มาตกตายนะคะ พอลงมาแล้วเนี่ยก็ให้ไปที่เรือที่อยู่ใกล้ๆกับเสาไฟนะคะ รูปมันก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ พอเจอรูปแล้วก็กด interact จากนั้นก็จะผ่าน quest ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้าของ Fortnite ก็สามารถทำได้โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นดูที่ขวาล่างของจอตรงคำว่า Support a Creator กดตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย พอพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ก็กด Accept พอกด accept แล้วนะคะ มันก็จะบอกว่ากำลัง support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนที่จะซื้อสินค้า มันก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย support ใคร สามารถใช้ได้ทั้งการซื้อ skin Pickaxe Glider แพ็คต่างๆ การเปิดร้านมาใน Save the World และถ้าเกิดว่าใครอยากจะ support กันผ่านช่องทาง True Money ก็สามารถ donate มาที่ True Money Wallet เบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนนี้ได้เลยนะคะ